อันโตนี่ปีกตัวเก่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกสั่งพักงานจากผู้หญิงสามคน กล่าวหาว่าถูกทำร้ายร่างกายในประเทศบราซิล ตามการรายงานจาก Sky Sports สื่อดังประเทศอังกฤษ มีข่าวด่วนเข้ามาครับ ว่าดาวเตะของปีศาจแดงกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาหลายประการ ซึ่งมาจากอดีตแฟนสาวของตัวเอง ที่บอกว่าโดนอันโตนี่โขกหัวและต่อย รวมไปถึงโยนถ้วยแก้วใส่ และแน่นอนว่าอันโตนี่ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขามาโขกหัวฉันที่โรงแรมในเมืองแมนเชสเตอร์เมื่อเดือนมกราคม ทำให้ฉันมีบาดแผลที่ศีรษะ ซึ่งต้องได้รับการรักษาจากทีมแพทย์ นอกจากนี้เธอยังกล่าวอีกว่า เธอถูกอันโตนี่ต่อยที่หน้าอก จนทำให้ซิลิโคนที่เสริมหน้าอกด้านซ้ายได้รับความเสียหาย ซึ่งต่อมาเธอก็ได้รับการผ่าตัดแก้ไขที่ประเทศบราซิล อีกครั้งที่คาวาลินกล่าวว่า เธอได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือขณะพยายามป้องกันตัวเอง เพราะอันโตนี่ขว้างถ้วยแก้วเข้าใส่ แล้วยึดหนังสือเดินทางของเธอไปด้วย ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปีกผีแดงรายนี้ก็ถูกตัดชื่อออกจากทีมชาติบราซิล หลังจากข้อกล่าวหาจากอดีตแฟนสาวที่ชื่อกาเบลล่าคาวาลิน และหลังจากนั้นก็มีหญิงสาวอีกสองรายโผล่มาแจ้งตำรวจอีกว่าถูกอันโตนี่ทำร้ายร่างกายเช่นกัน โดยในการแถลงการจากทัพปีศาจแดงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ได้ออกมากล่าวว่า เรารับทราบข้อกล่าวหาที่อันโตนี่ได้รับ โดยผู้เล่นที่ไม่ได้ติดทีมชาติ ต้องกลับมาฝึกซ้อมในวันจันทร์ แต่อย่างไรก็ตาม เราได้มีการตกลงกับอันโตนี่ว่าเขาจะเลื่อนการกลับมาออกไป จนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติมแก้ไขข้อกล่าวหา เราขอประณามการกระทำที่รุนแรงและการละเมิด เราตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องทุกคนที่เกี่ยวข้องในสถานการณ์นี้ ด้านอันโตนี่ก็ได้กล่าวว่า ผมได้ตกลงกับสโมสรที่จะพักงานผมชั่วคราว ในขณะที่ผมกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขข้อกล่าวหาที่ผมได้รับ นี่เป็นการตัดสินใจร่วมกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนสมาธิของบรรดาเพื่อนร่วมทีม และการขัดแย้งที่ไม่จำเป็นสำหรับสโมสร ผมต้องการย้ำว่าผมบริสุทธิ์ในสิ่งที่ผมถูกกล่าวหา และผมจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่ เพื่อให้พวกเขาเข้าถึงความเป็นจริง และผมหวังว่าผมจะกลับมาลงสนามโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้ปีศาจแดงที่มีคิวเจอกับไบรตันจะไม่มีปีกจอมหมุนรายนี้อย่างแน่นอน โดยที่อดีตแฟนสาวก็ได้ทำการแจ้งตำรวจที่รัฐเซาเปาโลประเทศบราซิล อีกทั้งยังยื่นเรื่องร้องเรียนแยกต่างหากกับตำรวจที่เมืองแมนเชสเตอร์อีกด้วย จากนั้นก็ได้มีหญิงสาวอีกรายชื่ออิงกฤษลาน่าซึ่งเป็นพนักงานธนาคารออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ว่าเธอถูกอันโตนี่กดดันให้มีเพศสัมพันธ์ระหว่างเดินทางไปทำธุระที่อังกฤษเมื่อปีที่แล้ว โดยอันโตนี่ได้เชิญเธอไปที่บ้านและได้ผลักเธอเข้ากับกำแพง ซึ่งทำให้หัวของเธอกระแทก ซึ่งอันโตนี่ก็ไม่ได้ถูกจับกุมหรือถูกตั้งข้อกล่าวหาและได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทั้งหมดที่มีต่อเขา ก็ต้องมาติดตามกันครับ ว่าจากนี้เดอะหมุนอันโตนี่จะเผชิญชะตากรรมอย่างไรจะหลุดรอดเป็นผู้บริสุทธิ์หรือจะมีบทลงเอยแบบเมสันกรีนวูด แต่ที่แน่ๆจะมีผลต่อการจัดทัพของปีศาจแดงและเอริกเทนฮากอย่างแน่นอน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้แฟนๆปีศาจแดงลองคอมเมนต์พูดคุยกันให้แอดฟังนะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้แอดสัญญาว่าจะนำเสนอเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานด้วยนะครับ